เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราไปกันที่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะที่วันนี้ทางด้านของประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลนะคะหรือวิปรัฐบาลก็ออกมาระบุว่าจะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยจะต้องรอคำวินิจฉัยกลางค่ะโดยชี้ว่าจะต้องทำอย่างรอบคอบเนื่องจากหวั่นเกรงว่าจะเกิดปัญหาตามมา โดยนายอุดมเดชรัตนเสถียรสสนนทบุรีพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลกล่าวว่า เรื่องของการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะนี้พบว่าสมาชิกภายในพรรคและพรรคร่วมรัฐบาลยังมีความเห็นที่แตกต่างกันซึ่งที่ผ่านมาทางพรรคเพื่อไทยพูดเอาไว้ชัดเจนแล้วว่าจะรอคำวินิจฉัยกลางเพื่อที่จะนำมาตีความกันอีกครั้งว่าจะทำอย่างไรต่อไปโดยขณะนี้สสและสวหลายคนก็มีความกังวลกันว่าถ้าหากเดินหน้าที่จะมีการ ถ้าหากว่ามีการเดินหน้าในวาระ3ต่อนะคะก็จะมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนแต่บางส่วนก็กลับเชื่อว่าจะสามารถเดินหน้าในวาระ3ได้ตามอำนาจนิติบัญญัติแต่ทั้งนี้ต้องรอหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลก่อนว่าจะออกมาในแนวทางใด นอกจากนี้นายอุดมเดชเปิดเผยด้วยว่าถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญออกคำวินิจฉัยกลางในวันที่ 25 กรกฎาคมหรือว่าวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ตามที่โฆษกศาลออกมา ให้ข่าวซึ่งตนก็มองว่าถือว่ายังทันที่จะหารือกันว่าจะทำต่อไปอย่างไรแต่ว่าเรื่องนี้จะต้องทำอย่างละเอียดและรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
ด้านนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าไม่สามารถถอนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนของสภาแล้วอีกทั้งไม่มีขั้นตอนที่จะถอนร่างได้เพราะในด้านกฎหมาย ก็ได้เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อผ่านวาระ2ก็ต้องเตรียมลงวาระ3ซึ่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นกลายเป็นตัวจริงของรัฐสภาไปแล้วส่วนการทำประชามติก่อนหรือว่าหลังแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องดูการตีความของกฤษฎีกากันก่อนว่าเป็นอย่างไรเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลมีความคลุมเครือเป็นอย่างมากและไม่ทราบว่าศาลต้องการให้ทำอย่างไรก่อนหลังและอย่างไรก็ตามนายวรวัฒน์เองนะคะยังกล่าวอีกค่ะว่าถ้าหากเปิดสมัยประชุมสภาแล้วนะคะยังตัดสินใจในเรื่องนี้ไม่ได้ก็คงจะค้างวาระ3เอาไว้ก่อนเพื่อนำเรื่องอื่นมาพิจารณา
รายมาตรา เราคงต้องดู แนวทางการแก้ไขว่าสามารถดำเนินการได้จริงหรือไม่นะครับเพราะที่ผ่านมานั้นในการแก้ไขรายมาตรานั้น เกิดขึ้นได้ยากมากนะครับแล้วก็ใช้เวลายาวนานแล้วก็ทำให้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับเนี่ยนะครับอาจจะ ไม่สามารถที่จะ สอดรับสอดคล้องกันได้นะครับเพราะการแก้ไข รัฐธรรมนูญนั้นนะครับถ้ามาแก้เป็นรายมาตราเนี่ยอาจจะก็เกิดความไม่สมบูรณ์ได้นะครับ
เตรียมไว้กี่แนวทางคะที่จะไปหารือกัน
ก็ มีทั้ง การแก้ไข เป็นรายมาตรานะครับแล้วก็รวมถึงการที่จะตั้งสสรด้วยนะครับก็มีการมองทั้งสองรูปแบบนะครับ
ล่าสุดเห็นบอกว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีการหารือกัน เพื่อแก้ไขมาตรา 165 วงเล็บ 2 ค่ะเรื่องประชามติ
มีการพูดคุยกันในการแก้ไขหลายมาตรานะครับแล้วก็อาจจะเป็นการแก้ไข บางมาตราก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถึงจะทำการแก้ไขใหญ่นะครับ
ท่านมองว่ามันควรแก้ไขมาตราไหนเลยไหม
มีหลายมาตราครับที่เห็นสมควรอยู่ในขณะนี้นะครับว่าอาจจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขก่อนนะครับ
เช่นมาตราไหนบ้างคะ
เดี๋ยวรอให้เป็นข้อสรุปออกมานะครับแต่ว่าตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันไป ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อดำเนินการแก้ไข
ถ้าในส่วนของพรรคได้ข้อสรุปแล้วจะนำหารือพรรคร่วมเลยในวันที่31เลยไหมคะ
การแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ3นะครับเราอาจจะยังรอไว้ก่อนได้นะครับยังไม่หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันจนกว่ามีความชัดเจนนะครับซึ่งในขณะนี้เองเนี่ยหลังจากเราเห็นคำวินิจฉัยกลางแล้วนะครับเราก็จะปรึกษาหารือพรรคร่วมด้วยนะครับเพื่อที่จะหาทาง แนวทางเดินทางร่วมกัน ครับ แก้ไขแต่เราดูแล้วว่าถ้าแก้ไขครั้งเดียวเลยเนี่ยอาจ จะเดินยากนะครับก็อาจจะมีการมองว่าอาจจะมีการแก้ไขเป็น เฉพาะในส่วนที่เป็นส่วนจะเป็นเร่งด่วนก่อนนะครับ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ต้องรอดูจากผลของการประชุมพรรคอีกครั้งหนึ่งนะครับใน สิ่งที่พูดนี่เป็นเพียงแต่สิ่งที่จะนำเข้าไปพูดคุยกันนั่นเอง
คิดว่าคำวินิจฉัยจะออกได้ใน15 วันหรือว่าจะยืดเยื้อออกไป
ก็ทางศาลบอกว่าภายใน15วันคงเห็นคำวินิจฉัยกลางนะครับหลังจากเราเห็นชัดๆแล้วเนี่ยเราจะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ที่ผ่านมามันไม่เร็วขนาดนั้นที่เรามีแนวทาง
เพราะอย่างไรก็ตามในวาระ3เนี่ยเราคงไม่รีบที่จะพิจารณาก็อาจจะเก็บไปตรงนั้นนะครับ จนกว่าจะมีความชัดเจน หรือว่าถ้าหากว่า อาจจะมีการแก้ไขก็อาจจะมีการ ดำเนินการแก้ไขในส่วนใหม่ก่อน นะครับก็สามารถดำเนินการได้นะครับแต่ว่าในส่วนนั้นเองเนี่ยยังเป็นข้อกฎหมายที่ต้องทำการวินิจฉัยว่าเมื่อผ่านวาระ2ไปแล้วเนี่ยนะครับและตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าเมื่อผ่านวาระ2แล้วเนี่ย ก็หลังจาก15วันก็ให้ลงมติในวาระที่3
ขณะที่นายภราดร ปริศนานันทกุล สสอ่างทองพรรคชาติไทยพัฒนาได้ระบุล่าสุดนะคะว่าทางพรรคชาติไทยพัฒนานั้นยังไม่มีการหารือกันว่าจะเดินหน้าต่อในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรโดยเฉพาะในเรื่องของการลงมติวาระ3แต่ทั้งนี้ก็จะหารือกันในเร็วๆนี้แต่โดยส่วนตัวในฐานะที่เป็นเจ้าของร่างเห็นว่าวิธีการใดที่จะนำพาประเทศไปสู่ความวุ่นวายแตกแยกกว่าเดิมก็จะพักเอาไว้บ้างแล้วทำในสิ่งที่ไม่นำไปสู่ความร้าวฉานมากกว่าเดิมทั้งนี้ทางกลุ่ม 416 สส และสว ได้ประชุมและมีมติกันไปนั้น ในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาก็ไม่ได้ไปร่วมหารือด้วย ทั้งนี้จึงจะยังไม่ใช่มติที่พรรคเข้าไปมีส่วนร่วมแต่อย่างใดค่ะ
ด้านคณะกรรมการยุทธศาสตร์นะคะของพรรคเพื่อไทยค่ะก็ได้มีการนัดประชุมหารือเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะโดยกรรมการบางคนค่ะได้เสนอให้มีการแก้ไขในมาตรา 165 เกี่ยวกับการทำประชามติแล้วนะคะถึงค่อยมาแก้ในมาตราอื่นๆต่อไป คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยได้นัดประชุมหารือการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยกรรมการบางคนเสนอให้แก้ไขในมาตรา 165 เกี่ยวกับการทำประชามติแล้วจึงค่อยมาแก้ในมาตราอื่นเพราะรัฐธรรมนูญในมาตรา 165 วรรค 2 นั้นระบุว่าการออกเสียงประชามติจะผ่านได้ต้องใช้เสียงข้างมากของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทำให้เชื่อได้ว่าการทำประชามตินั้นจะไม่ผ่านอย่างแน่นอนเพราะต้องใช้เสียงประชาชนกว่า 23 ล้านเสียงทั่วประเทศและนอกจากนี้นะคะยังมีการเสนอให้แก้ไขในมาตรา 68 ในกรณีการรับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาเพื่อให้เป็นไปตามครรลองรวมทั้งเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ถูกต้องขณะที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กล่าวถึงรายงานข่าวที่ระบุว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นพร้อมสนับสนุนคะแนน 2 ล้านเสียงในการลงประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเรื่องนี้นายณัฐวุฒินะคะก็กล่าวว่าขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังไม่มีข้อสรุปในแนวทางของการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าจะทำประชามติหรือแก้ไขเป็นรายมาตราเพราะฉะนั้นในส่วนตัวก็มองว่าขณะนี้รัฐบาลมีเสียงข้างมากและมีเสถียรภาพในการบริหารประเทศและพรรคร่วมรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะไปต้องขอเสียงสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทย
ก็เห็น ตัวตนที่เป็นแกนนำพรรคเนี่ย ท่านก็ปฏิเสธเนี่ยฮะเป็นแต่เพียงว่าที่ปรากฏในสื่อสารมวลชนเนี่ยระบุว่าเป็นรายงานข่าว ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าในชั้นนี้เนี่ยก็จะถือเอาท่าทีที่ปรากฏชัด จากแกนนำของพรรคว่าไม่มีเรื่องนี้ก่อน
แล้วส่วนตัวท่านจะเห็นว่าควรที่จะลงมติวาระสามเลย หรือว่าจะต้องทำประชามติ
คือจุดยืนของแต่ละฝ่ายในพรรคเพื่อไทยผมคิดว่าชัดเจนหมดแล้วเป็นแต่เพียงว่าขณะนี้เนี่ยมันมีจุดร่วมกันก็คือ อยากจะให้ ได้เห็นคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญเสียก่อน ซึ่งอันเนี้ยผมว่า เป็นจุดร่วมที่คนทั้งประเทศรับได้เพราะว่าเป็นเหตุเป็นผล คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่มีสถานะเป็นคำตัดสิน มันเหมือนเป็นคำแนะนำมันเหมือนเป็นการให้ความเห็น แต่ว่าเราต้องการดูว่า ลายลักษณ์อักษรเนี่ย ระบุอย่างไร ข้อกฎหมายข้ออธิบายในคำวินิจฉัยเนี่ยเป็นอย่างไร ตรงนั้นนะครับเมื่อเห็นชัดแล้วเนี่ยก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยคงจะมาหารือกันทุกๆส่วนอีกทีหนึ่ง
การเคลื่อนไหวของภูมิใจไทยช่วงนี้เป็นช่วงของการข่าวปรับครม.เนี่ยถ้าเกิดเขาดึงภูมิใจไทยเข้ามาเนี่ยรับได้
ผมก็คิดว่าการปรับหรือไม่ปรับครม.เนี่ย เป็นดุลยพินิจของพระท่านนายกรัฐมนตรี แต่โดยส่วนตัวเห็นว่า เสียงของรัฐบาลขณะนี้ก็มีเสถียรภาพเพียงพอที่จะบริหารประเทศตามนโยบายที่ประกาศไว้กับประชาชนได้ แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ย ก็ไม่ปรากฏว่าพรรคใดเนี่ยจะเป็นปัญหาต่อกัน ในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน เพราะนั้นความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยเป็นแบบนี้ อย่างไรก็ตามนะครับการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นคาดการณ์กันตามสื่อสารมวลชน ยังไม่ปรากฏสัญญาณหรือท่าทีใดๆจากพระท่านนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้ครับ
ขณะที่นะคะทางด้านของกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะก็ออกมาแสดงจุดยืนนะคะให้พรรคเพื่อไทยและก็รัฐบาลนั้นเดินหน้าในการลงมติวาระ3ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ค่ะ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ระบุว่ากลุ่มคนเสื้อแดงมีจุดยืนที่จะขอให้พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลเดินหน้าลงมติวาระ3ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 291 ไม่ว่าคำวินิจฉัยของศาลนั้นจะออกมาอย่างไรแต่จุดยืนของคนเสื้อแดงก็คืออำนาจในระบอบประชาธิปไตยทั้ง3จะต้องไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันดังนั้นนปช.ขอยืนยันจุดยืนว่าขอให้มีการเดินหน้าลงมติวาระ3ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อไปซึ่งทั้งนี้กลุ่มคนเสื้อแดงก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรในขณะที่พรรคเพื่อไทยก็จะมีการจัดสัมมนาสสของพรรคในวันที่ 28-29 กรกฎาคมนี้ที่จังหวัดชลบุรีเพื่อกำหนดการทำงานในช่วงเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่ 1 สิงหาคมนี้รวมไปถึงแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยความปรองดองแห่งชาติว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร สำหรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 291 ที่เสนอให้มีการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้ผ่านการพิจารณาของวาระ 2 นะคะในที่ประชุมร่วมรัฐสภาไปแล้วและกำหนดลงมติวาระ 3 ในวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาแต่ว่าต้นเดือนมิถุนายนศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งระงับการลงมติวาระ 3 เอาไว้ก่อนเพื่อรอคำวินิจฉัยของศาลหลังจากที่กลุ่ม 40 สมาชิกวุฒิสภาและสสของพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นคำร้องกรณีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่และจะเป็นการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะจากเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็จะต้องติดตามดูกันต่อไปนะคะดังนั้นเราไปต่อกันที่อีกข่าวหนึ่งค่ะเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีที่ได้มีกระแสข่าวมาว่าจะให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรองนายกรัฐมนตรีนะคะที่วันนี้ค่ะก็ได้รับคำยืนยันชัดเจนจากเจ้าตัวแล้วนะคะว่าจะไม่ลาออกไปรับตำแหน่งทางการเมืองและก็ไม่มีการทาบทามจากทางรัฐบาลด้วยค่ะ โดยพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวถึงกระแสข่าวถูกทาบทามให้ไปรับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมกับดูงานด้านยาเสพติดในช่วงการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ว่าซึ่งเรื่องนี้ตนก็ยังไม่ทราบแต่ก็มีหนังสือพิมพ์นำไปลงข่าวและในช่วงนั้นก็มีคนมาถาม แต่ทั้งนี้ก็มีคนมาถามแล้วว่าจะไปเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.หรือไม่ซึ่งตนเองก็ได้บอกไปแล้วว่าจะไม่เป็นในส่วนตรงนี้แต่ในส่วนที่จะไปดูแลในเรื่องของทาง สำนักงานตำรวจนั้นตนเรื่องนี้นะคะตนก็ตอบว่าไม่ขอดูค่ะเพราะว่าทุกอย่างนั้นทางร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีได้ทำหน้าที่ดีอยู่แล้ว และเมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำนะคะว่าถ้าหากมีการปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีการลาออกไปรับตำแหน่งหรือไม่ เรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ก็กล่าวว่าจะไม่ขอลาออกอย่างเด็ดขาดถ้าเกษียณแล้วก็จะขอออกไปเลี้ยงลูกแต่จะปรับยังไงนั้นก็ปรับไป
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก